วันนี้ผมจะมาสอน วาดตัวนะครับ สวัสดีคนดูหน่อยกี่เจ้าไก่ อ่าอ้าว แป๊บนึงครับอ้าวอ้าวอ้าวกล้องกล้องล้มกล้องล้ม แป๊บนึง มาแล้วครับ เอา เอ๊ะไหนบอกอยากลงคลิปด้วยไงเจ้าไก่กล้องล้มบ่อยเหลือเกินนั่งไม่ดี โอเคครับ วันนี้สอนวาดบัวกับหนูนะ วาดวงรีด้วยนะ อ่า นี่ เก๋
ว่าไงครับเจ้าไก่
วาดวงกลม
เจ้าไก่น้อย ไก่น้อยคอย ไก่น้อยคอยเจ้าของ ตาตั้งชื่อให้มัน ได้ละ
ก็ครับจะมีเสียงรบกวนครับ ตามเจ้าของนะครับเห็นไหมเป็นอย่างนี้ โอ้แล้วนะครับ เขาก็แหลมๆ เป็นควายครับ จมูกเป็นจุดครับ ปากเป็นรูปยิ้มกว้าง เดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยว วาดอะไรเสร็จ ครับ แนะนำให้ใช้ สอง บี ครับ สอง บี ลบยากครับ อันนี้ผมใช้ สอง บี ครับ มันลบไม่ค่อยออก มันจะไม่สวย วาดเสร็จแล้วไปให้พ่อแม่ดูด้วยนะครับ วาดเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ผมจะสอนเป็นวาดคนครับ เป็นครอบครัวของของคนครอบครัวครับ ผมวาดเสร็จไปแล้วเรียบร้อยครับ ภาพหนึ่งครับ จะมาวาดให้ดูอีกภาพนึงครับ แล้วก็สอนวาดไก่ด้วย ในคลิปเดียวกันเลย อ่า ตอนนี้ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลืมระบายสีไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาระบายสีให้ดู อีกนะครับ คลิปหน้าอะครับ ผมจะสอนหลายอย่างนะครับคลิปหน้า อย่าลืมวาดฉายสวยงามด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ เสร็จแล้วก็นะ เสร็จแล้วก็เราวาดหนูกันเลยครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ถ้าเกิดไม่ยาวเกินผมก็อาจจะระบายสีได้นิดๆครับ วาดหนูวาดวงกลมเลยครับ วาดวงกลมรีๆเหมือนเมาส์อะ วาดหางครับ ขีดๆเลยครับ นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวกล้องจับไม่ได้ ผมไม่ได้สลับกล้อง นี่ครับ อ่า เสร็จแล้ววาดตาเลยครับ ตรงที่มันยาวมานะวาดเป็นจมูกเลย เนี่ย คือจมูกวาดวงกลมเลยนะ ปากก็เป็นยิ้มอย่างนี้ อืมครับหนูของผม นี่ครับตัวสองอย่างวาดเสร็จแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยววาดตาหนูนะ อ่าครับเสร็จแล้วครับ กล้องผมไม่ค่อยดีครับ อ่าก็จบไปเพียงแค่นี้เลยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ